กลุ่มโจรสลัดร็อก สมาชิกทั้ง สิบห้า คนของกลุ่มโจรสลัดร็อกจะมีใครใช้พลังอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising กลุ่มโจรสลัดร็อกเนี่ยถูกเอ่ยถึงเป็นครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเปิดเผยอย่างเป็นทางการในช่วงท้ายของมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ที่ทำให้แฟนๆวันพีซทั่วทุกมุมโลกได้เห็นหน้าค่าตาของกัปตันร็อกดีซีเบ็ดกันเป็นครั้งแรก ซึ่งกลุ่มร็อกเนี่ยเขาก็จะถูกกล่าวขานว่าเป็นโจรสลัดในตำนานที่เต็มไปด้วยสมาชิกที่ทรงพลังที่สุด มีคนที่แข็งแกร่งที่สุดมากมายมารวมตัวกันซึ่งหลายๆคนในนั้นเนี่ยในปัจจุบันก็ได้กลายมาเป็นจักรพรรดิโจรสลัดแล้วด้วย บางคนก็เต็มใจเข้ามาร่วมเดินทางไปกับร็อก แต่ก็มีอยู่หลายคนครับที่พ่ายแพ้ในการแข่งขันเดวี่แบ็กไฟเข้ามาร่วมเป็นลูกเรือในกลุ่มนี้ ที่มันก็จะเป็นวิธีที่ร็อกเนี่ยชอบใช้เพื่อแย่งชิงคนที่แข็งแกร่งจากกลุ่มอื่นมาเป็นของตัวเองครับ ในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงลูกเรือคนสำคัญทั้ง สิบห้า คนที่สังกัดเป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มโจรสลัดร็อกนี้กันครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมกัน ผมขอเตือนเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาสำคัญในมังงะวันพีซตั้งแต่ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ไปจนถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ที่ยังไม่ได้มีการถูกนำมาสร้างเป็นอนิเมะเลยนะครับ ใครที่กลัวว่าจะโดนสปอยเนี่ย สามารถกดติดตามช่องของเราเอาไว้ แล้วกลับมาดูทีหลังได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ เราไปดูเรื่องราวของสมาชิกคนแรกอย่างร็อกดีซีเบ็ดกันก่อนเลยก็แล้วกันครับร็อกดีซีเบ็ดเขาเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดร็อกที่ถูกทั่วทั้งโลกประณามว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยมและชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับ เขาก็เป็นโจรสลัดทั่วไปที่มีมุมที่ร้ายและมุมที่ดีด้วย แล้วก็ดูเหมือนกับว่าร็อกเนี่ยจะเป็นทายาทของโจรสลัดในตำนานอย่างเดวี่โจนอีกด้วย ลักษณะและบุคลิกภายนอกของร็อกเขาก็จะดูเท่กว่าตอนที่ผมเห็นเขาเป็นเงามากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างที่สมส่วน มีกล้ามเป็นชายงามทรงผมตั้ง ทำไฮไลท์ขาวสลับดำ กางเกงหนังมันวับ ผ้าคลุมฟูฟ่องเหมือนกับโดฟามิงโก แต่เป็นสีดำ หน้าตาของเขาเนี่ยก็จะดูละม้ายคล้ายคลึงกับ Marshall D. Teach หรือโจรสลัดหนวดดำ ที่ก็จะมีการยืนยันออกมาแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นพ่อลูกกันครับ แต่ว่าตัวของร็อกเนี่ยเขาก็จะมีความหล่อเท่กว่านิดนึง ในการต่อสู้หมอนี่ก็จะใช้ดาบที่มีรูปร่างคล้ายกับกิฟฟอนของ Shanks ควบคู่ไปกับฮาคิที่โคตรจะทรงพลังและดูเหมือนกับว่าเขาจะเป็นผู้ใช้ฮาคิครบทั้งสามประเภทเลยด้วย แต่ทว่าหมอนี่ก็เป็นผู้ที่ไม่ได้มีพลังพิเศษจากผลปีศาจนะครับ แต่ยังไงก็ตามความแข็งแกร่งของเขา มันก็ยังจะเหนือกว่าทุกคนในยุคนั้นมากๆ เรียกได้ว่าเป็นคนที่อยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับคำว่าราชาแห่งโลกมากที่สุดแล้วณเวลานั้นครับ อย่างที่เราจะได้เห็นกันในวันพีชมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ที่ซีเบกสามารถเอาชนะกองทัพปีศาจของท่านอิม ที่นำโดยหัวหน้าของภาคีอัศวินเทพอย่างเซนฟิกาแลงกาลิงลงไปได้โดยที่ตัวของเขาเนี่ยสะบักสะบอมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ในตอนท้ายของวันพีชมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ร็อกพลาดท่าให้กับท่านอิมจนกลายเป็นหุ่นเชิดและต้องขอให้ Gold D. Roger และ Monkey D. กาฟช่วยปลิดชีวิตของเขาปิดตำนานของร็อกดีซีเบกไปในท้ายที่สุดนั่นเองครับ เอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือฉายาโจรสลัดหนวดขาวหนึ่งในอดีตสี่จักรพรรดิโจรสลัดที่แฟนๆวันพีซต่างก็รู้จักเขาเป็นอย่างดีครับเขาเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่มีจิตใจที่รักความยุติธรรมจนบางครั้งก็ทำให้ผมเกิดสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันโจรสลัดจริงๆหรือเปล่ามีความรักพวกพ้องเหมือนกับลูกจากที่เราจะได้เห็นกันในฉากย้อนอดีตและในช่วงที่หนวดขาวอยู่ในกลุ่มโจรสลัดร็อกก็จะดูเหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันจนถึงวินาทีสุดท้ายผมว่าเขาน่าจะเป็นลูกเรือที่ดีที่สุดของกลุ่มล็อกแล้วล่ะครับหลายๆคนต่างก็พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าความแข็งแกร่งของหนวดขาวเนี่ยมันราวกับปีศาจไม่ว่าจะเป็นพลังกายอาวุธระดับหนึ่งในสิบสองดาบชั้นเลิศอย่างง้าวมุราคุโมกิริที่สามารถนำมาใช้ควบคู่ไปกับพลังจากผลกุระกุระหรือผลสั่นสะเทือนผลปีศาจสายพารามิเซียที่สามารถทำให้ผู้ใช้สร้างแผ่นดินไหวขึ้นมาได้เลยครับในเวลาช่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตหนวดขาวก็ได้ป่วยออดๆแอดๆทำให้ไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งออกมาได้อย่างเต็มที่แล้วก็ถูกสังหารไปในเหตุการณ์มหาสงครามมารินฟอร์ดโดยกลุ่มโจรสลัดหนวดดำครับ ไคโดณเวลานั้นเขาเป็นโจรสลัดวัยรุ่นเลือดร้อนที่ในภายหลังเนี่ยจะออกมาก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดของตัวเองที่มีชื่อว่ากลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเขามีเป้าหมายอยากจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเพื่อสร้างโลกแห่งความป่าเถื่อนที่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องตัดสินด้วยกำลังและความแข็งแกร่งเท่านั้นลักษณะของเขาในช่วงวัยรุ่นนี้จะเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่แต่งตัวเหมือนกับแก๊งมอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์โดยการสวมเสื้อกั๊กแขนกุดผมของเขาก็จะยาวทำให้นึกถึงชาวร็อกมีเขาเหมือนกับวัวโดยปกติแล้วไคโดจะใช้กระบองหนามเป็นอาวุธทำให้ดูเผินๆแล้วเนี่ยรูปลักษณ์ของเขาก็จะดูเหมือนกับยักษ์ในตำนานพื้นบ้านของชาวญี่ปุ่นเลยล่ะครับนอกจากนี้เขายังได้รับพลังพิเศษจากผลอูโออูโอหรือผลปลาโมเดลมังกรฟ้าผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาที่ตัวของไคโดเนี่ยไปแย่งมาจากมือของบิ๊กมัมเลยนะทำให้เขาสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองให้กลายเป็นมังกรขนาดยักษ์ที่มีพลังมหาศาลได้ในปัจจุบันตัวของไคโดได้พ่ายแพ้ให้กับกัปตันของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอย่าง Monkey D. Luffy จนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครได้รับรู้ถึงชะตากรรมของเขาว่าจะยังอยู่หรือตุยไปแล้วกันแน่ครับ โจรสลัดบาเบล เขาคือมนุษย์เงือกสายพันธุ์ปลาดุกลักษณะทางร่างกายของเขาเนี่ยก็จะเป็นชายร่างยักษ์ร่างท้วมหัวโต ที่มีขนาดสูงใหญ่เสียยิ่งกว่าบิ๊กมัมอีกครับหนวดจิ้มปลาดุกของเขาเมื่อดูเผินๆแล้วมันก็ทำให้เรานึกถึงคนจีนสมัยก่อนเลยนะครับแล้วก็จะมีเครื่องประดับเป็นลูกประคำที่ห้อยอยู่บนคอของเขาด้วยพลังต่อสู้ของเขาเนี่ยยังไม่ได้มีการปรากฏออกมาอย่างแน่ชัดครับแต่ถ้าเป็นคนจากเผ่ามนุษย์เงือกทั่วไปเขาก็น่าจะมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าคนปกติที่สามารถใช้ควบคู่ไปกับกระบวนท่าคาราเต้มนุษย์เงือกได้อย่างชำนาญเผลอๆเนี่ยบาเบลอาจจะเป็นปรมาจารย์ผู้ให้กำเนิดวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกเลยก็เป็นได้ครับแล้วก็จะมีความสามารถในการว่ายน้ำที่เร็วแรงพอๆกับสปีดโบ๊ทเลยนั่นแหละครับชะตากรรมของบาเบลในเหตุการณ์ย้อนอดีตที่พวกเราจะได้อ่านกันในวันพีชช่วงล่าสุดช่วงศึกก็อดวัลเล่หลังจากจบลงกลุ่มโจรสลัดร็อกก็แยกย้ายกันไปเราก็เลยยังไม่รู้ชะตากรรมที่แน่ชัดของบาเบลเลยล่ะครับ ชาลอตลินลิน หญิงสาวผมชมพูร่างใหญ่โตที่ในภายหลังเนี่ยถูกเรียกขานว่าบิ๊กมัมที่แฟนๆวันพีชต่างก็ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีครับเพียงแค่พลังกายของเธอเฉยๆก็สามารถสังหารคนยักษ์ลงได้แล้วแต่เธอก็จะมีพลังพิเศษจากผลปีศาจผลโซรุโซรุหรือผลวิญญาณผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะช่วงชิงวิญญาณของผู้อื่นมาใส่ไว้ในสิ่งของต่างๆไว้ในสิ่งของอะไรก็ได้เพื่อที่จะสร้างโฮมมี่ข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของตัวเองขึ้นมาครับยกเว้นตัวของซูดนะไอ้นั่นไม่ซื่อสัตย์เอาซะเลยที่พวกโฮมมี่เหล่านี้จะทำให้ตัวของบิ๊กมัมมีพลังต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นมีลูกเล่นหลากหลายมากขึ้นด้วยครับหลังจากที่ออกจากกลุ่มโจรสลัดร็อกไปบิ๊กมัมก็ได้มาก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมของตัวเองขึ้นพร้อมกับสร้างอาณาจักรสร้างทายาทของตัวเองขึ้นมานับไม่ถ้วนจนในปัจจุบันบิ๊กมัมได้เข้ามาร่วมมือกับไคโดต่อสู้ในศึกที่วาโนคุนิจนพ่ายแพ้ให้กับกัปตันคิดและกัปตันโลจนตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของเธอเลยเช่นกันครับและบุคคลที่จะขาดไปไม่ได้เมื่อเอ่ยถึงบิ๊กมัมเลยก็คือโจรสลัดสตูเซนชายผู้ที่ชักจูงลินลินเข้ามาสู่วงการโจรสลัดและกลายเป็นคู่หูของเขามาจนถึงปัจจุบันไม่ว่าลินลินจะไปที่ไหนก็จะมีตัวของสตูเซนติดตามไปด้วยทุกที่สตูเซนจะมีลักษณะเป็นชายตัวเล็กหน้าตาเจ้าเล่ห์สวมหมวกปีกขนาดใหญ่พกดาบที่ดูคล้ายกับดาบที่มาจากตะวันตกเขาเป็นผู้มีพลังพิเศษจากผลปีศาจสายพารามิเซียผลดูคุดูคุหรือผลอาหารที่สามารถเปลี่ยนสิ่งของต่างๆรอบตัวให้กลายเป็นอาหารได้แต่ถ้าถามว่ารสชาติอร่อยไหมบิ๊กมัมเธอก็ยืนยันออกมาแล้วครับว่ารสชาติของมันแค่พอกินได้เท่านั้นซึ่งความยิ่งใหญ่ของพลังนี้มันสามารถเปลี่ยนปราสาทขนาดใหญ่ทั้งหลังให้กลายเป็นเค้กได้เลยปัจจุบันในช่วงท้ายของวันพีชภาคเกาะโฮเค้กหลังจากที่สตูเส้นเปลี่ยนปราสาททั้งหลังให้กลายเป็นเค้กเพื่อช่วยเหลือพวกพ้องของตัวเองได้แต่ทว่าร่างกายของสตูเส้นเองเนี่ยมันกลับบาดเจ็บสาหัสจากการตกจากที่สูงครับเพราะว่าในตอนที่ร่วงลงมาเนี่ยมันไม่ได้มีเค้กมารองรับร่างกายของเขาเอาไว้แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยเขาเลยครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้สตูเส้นเขาได้รับการรักษาจนหายดีแล้ว ชิกิ โจรสลัดจากเวสต์บลู ตัวของเขาจะมีรูปลักษณ์เป็นชายผมยาว สีทอง ใส่ชุดกิโมโนสไตล์ญี่ปุ่น ที่ก็จะดูมีนิสัยเฮฮา เจ้าเล่ห์และเหลี่ยมจัดมากๆครับ เราจะเห็นได้จากในวันพีชมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เขาสามารถทอดทิ้งเพื่อนๆอย่างไคโดและหนวดขาว เพื่อที่จะได้รับส่วนแบ่งอย่างสมบัติเพิ่มขึ้นอย่างไม่รังเล แล้วก็จะเป็นคนแรกที่ทอดทิ้งกัปตันของตัวเองอย่างร็อกไปพร้อมกับสมบัติ หลังจากที่เสียท่าให้กับท่านอิมในมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ด้วยครับ เขาเป็นผู้ใช้ดาบที่มีฝีมือร้ายกาจมากๆ เมื่อใช้ควบคู่ไปกับพลังพิเศษจากผลฟูวะฟูวะ หรือผลล่องลอย ผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้เขาสามารถทำให้สิ่งของทุกอย่างลอยได้ แม้กระทั่งเกาะทั้งเกาะเลย หมอนี่เคยพ่ายแพ้ให้กับทหารเรืออย่างกาฟและเซนโงคุ และถูกจับเข้าไปยัดไว้ในคุกนรกอิมเพดาว แต่ก็สามารถแหกคุกออกมาได้โดยการตัดขาทั้งสองข้างของตัวเองทิ้ง นับเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถแหกคุกอิมเพดาวออกมาได้เลยครับ ในปัจจุบันชิกิได้พ่ายแพ้ให้กับลูฟี่ในวันพีซเดอะมูฟวี่ภาคสตรองเวิลด์จนตกลงไปในทะเลแล้วก็มีเหล่าทหารเรือมาเห็นเข้า ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะไม่รู้ชะตากรรมของชิกิครับ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง ที่เขาจะถูกพาตัวกลับเข้าไปขังไว้ในคุกนรกอิมแพดาวอีกครั้ง คราวนี้เนี่ยเขาจะตัดอะไรในร่างกายของตัวเองทิ้ง เพื่อที่จะแหกคุกออกมาอีกหรือเปล่านะ บักกิงแฮมสตุสซี่หรือมิสบักกิ้ง ครั้งหนึ่ง ก่อนที่เธอจะกลายมาเป็นหญิงชราวัย เจ็ดสิบหก ปี เธอเคยเป็นสาวสวยหุ่นนางแบบ ที่ไว้ผมสั้นสีทอง ในตอนนั้นเธอคลั่งรักเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือหนวดขาวมากๆครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ ที่ความงามและความ perfect ของเธอถูกบดบังไปด้วย สาวงามจากเผ่าคุจา ไม่ว่าจะเป็นซาคุยาคุ และกอริโอซาที่ก็จะเป็นสาวงามอันดับหนึ่งกับสองณช่วงเวลานั้นเลยครับ เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำกลุ่มร็อก ที่เราจะยังไม่ได้รับรู้พลังในการต่อสู้ของเธอมากสักเท่าไหร่ครับ อาจารย์โอดะยังไม่ได้เปิดเผยออกมาเลย แต่ถ้าอิงจากตัวของสตุสซี่ที่เป็นร่างคนของเธอ เธอก็จะมีความสามารถในการใช้วิชารูปแบบทั้งหกที่ชำนาญมากๆครับ ในปัจจุบันมิสบักกิงแฮมในวัย เจ็ดสิบหก ปี ก็ออกเดินทางกับลูกชายที่อ้างว่าเป็นลูกของเธอกับหนวดขาวอย่างเอ็ดเวิร์ดวีวิลเพื่อตามล่าลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวไปเรื่อยๆ พอคิดว่าสมบัติทั้งหมดที่หนวดขาวทิ้งเอาไว้ให้ มันควรจะเป็นมรดกของเธอที่เธอควรได้นั่นเองครับ ดอนมาลอน มาลอนเป็นมาเฟียจากเวสต์บลูครับ เขาต้องเข้ามาอยู่ในกลุ่มร็อกโดยที่ไม่ได้เต็มใจมากนัก เนื่องมาจากที่กลุ่มของเขาเนี่ยพ่ายแพ้ในการแข่งขันเดวี่แบ็กไฟกับร็อกดีซีเบคครับ ลักษณะของมารอน เขาก็จะเป็นชายตัวใหญ่ สูบซิการ์แต่งตัวในชุดสูทสีดำสไตล์มาเฟียเลยครับ การที่มารอนอยู่ในกลุ่มร็อกมาได้อย่างยาวนานถึง สิบเอ็ด ปี โดยที่ร่างกายของเขายังครบ สามสิบสอง อยู่เนี่ยมันก็สามารถวัดความแข็งแกร่งของเขาได้แล้วเพราะว่ากลุ่มร็อกเนี่ยน่าจะเป็นตัวอันตรายที่โดนศัตรูจ้องจะเล่นงานมากที่สุดและอาวุธของเขาก็จะเป็นปืนที่ก็จะมีความแม่นยำสูงครับหมอนี่อาจจะมีฮาคิสังเกตแบบบางๆอยู่ก็เป็นได้ในปัจจุบันมาลอนเขาก็ได้เสียชีวิตไปในตอนที่พวกเผ่ามังกรฟ้าบุกมาที่เกาะฮาจิโนสึเพื่อลักพาตัวซาคุยาคุหรือแช็กกี้ไปเป็นของรางวัลในการแข่งขันบนเกาะก็อดวัลเล่นั่นแหละครับ กันซุยเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามารวมกลุ่มกับร็อกหลังจากพ่ายแพ้ในการแข่งขันเดวี่แบ็กไฟท์ลักษณะภายนอกของเขาก็จะเป็นชายรูปร่างใหญ่โตแต่ก็มีหัวเล็กปากกว้างมีเคราที่ยาวลงมาจนถึงพื้นสวมเกราะสีทองอร่ามเห็นหน้าตาดูซื่อบื้อแบบนี้แต่เจ้าหมอนี่เนี่ยฉลาดกว่าที่คิดมากๆครับที่สามารถอ่านความเจ้าเล่ห์ความเหลี่ยมของเพื่อนๆในกลุ่มได้ทันอย่างในช่วงท้ายของการต่อสู้บนเกาะก็อดวัลเล่จังหวะที่กัปตันจอห์นกำลังจะรวบรวมสมบัติมาไว้ที่ตัวเองกันซุยก็ชิงเปิดก่อนเลยครับเพื่อที่จะแย่งชิงสมบัติของเขามานั่นเองกันซุยเนี่ยจะเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจผลโบมุโบมุหรือผลระเบิดผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้สามารถปล่อยระเบิดออกไปโจมตีเป้าหมายได้เรียกได้ว่าเจ้าหมอนี่เป็นผู้ใช้ผลระเบิดคนแรกก่อนมิสเตอร์ไฟซะอีกครับในปัจจุบันกันซุยก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วครับแล้วร่างกายของเขาก็ถูกเก็กโคโมเรียจัดมาดัดแปลงให้มีร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์และท่อนล่างก็จะเป็นม้าเป็นทหารซอมบี้ข้ารับใช้ของโมเรียนั่นเองครับ หวังจือเจ้าหมอนี่เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยจะมีบทบาทเด่นอะไรมากนักครับมีตัวตนอยู่เพียงแค่ให้เรื่องราวของวันพีชสมบูรณ์แบบมากขึ้นเท่านั้นหวังจือเขาเป็นตัวละครที่มีความเจ้าเล่ห์เป็นอย่างมากครับเขาคือคนที่สมรู้ร่วมคิดกับรัฐบาลโลกส่งตัวซาคุยาคุหรือแช็กกี้ไปเป็นของรางวัลในเกาะก็อดวัลเล่และในระหว่างที่ลูกเรือของกลุ่มล็อกทั้งหมดไปต่อสู้บนก็อดวัลเล่หวังจือก็สุขสบายเฝ้าเกาะฮาจิโนสึอยู่อย่างนั้นและเมื่อซีเบตพลาดท่าให้กับท่านอิมเกาะฮาจิโนสึก็เลยน่าจะตกมาเป็นของเขาไปโดยปริยายครับซึ่งในเวลาปัจจุบันหวังจือก็ถูก Marshall D. Teach หรือหนวดดำลูกชายแท้ๆของซีเบตเข้ามาสังหารและชิงเกาะฮาจิโนสึกลับมาเป็นของตัวเองได้สำเร็จถ้าพูดถึงฝีมือแล้วหวังจือก็อาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ไร้น้ำยาไปซะทีเดียวครับเพราะว่าเขาสามารถปกครองฮาจิโนสึมาได้ยาวนานจนเกินสามสิบปีเลย กอริโอซาเธอคืออดีตจักรพรรดิดีๆแห่งอามาซอนลิลลี่และกัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดคุจาแต่เธอก็ตัดสินใจย้ายเข้ามาสังกัดอยู่ในกลุ่มโจรสลัดร็อกเพราะเธอต้องการที่จะรักษาอาการพิษรักที่มีต่อ Gold D. Roger ครับ ในอดีตกอริโอซาเธอก็จัดว่าเป็นคนที่สวยมากๆเป็นอันดับต้นๆในเรื่องเลยครับกอริโอซาจะแต่งกายในชุดประจำท้องถิ่นของเผ่าคุจามีผมสีส้มอ่อนทางด้านการต่อสู้ถึงแม้ว่าในเรื่องจะไม่ได้มีการพูดถึงหรือโชว์ให้เราได้เห็นแต่กอริโอซาก็น่าจะมีความสามารถมีลีลาในการต่อสู้ไม่ต่างจาก Boa Hancock ที่เธอก็น่าจะใช้เป็นกระบวนท่าต่อสู้พื้นฐานของเผ่าคุจาแน่ๆครับและด้วยบารมีของเธอที่เป็นถึงกัปตันเป็นจักรพรรดินีของเผ่าคุจาเธอก็น่าจะมีฮาคิครบทั้งสามประเภทด้วยเช่นกันครับนั่นก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมในปัจจุบันตอนที่เธออยู่ในวัยชรามากๆแล้วแต่ก็ยังทนมือทนเท้าแฮนค็อกได้ขนาดนี้ เคียวจอมอำมหิตซึ่งในภายหลังเขาจะถูกเรียกขานว่าขวานเงินที่ก็น่าจะมาจากเอกลักษณ์ของอาวุธที่เขาใช้ในการต่อสู้ครับเคียวเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เต็มใจเข้ามาร่วมอยู่ในกลุ่มโจรสลัดร็อกรูปร่างของเขาดูเผินๆแล้วก็แอบทำให้ผมนึกถึงตัวของเซตโต้อยู่เหมือนกันนะครับเคียวจะเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่แต่งตัวอยู่ในชุดยูคาตะสไตล์ญี่ปุ่นใส่แว่นดำที่มีรูปกากบาทอยู่ตรงกลางแว่นเลยครับนอกจากจะใช้ขวานอันใหญ่ยักษ์เป็นอาวุธแล้วเขียวก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งจนสามารถยกชายร่างเต็มวัยขึ้นมาจากพื้นได้ด้วยมือข้างเดียวอย่างสบายๆเลยครับอีกทั้งร่างกายของเขายังสามารถรับแรงระเบิดได้อีกด้วยถึงเราจะไม่ได้เห็นการต่อสู้แบบจริงๆจังๆของเขามากนักแต่การที่เขาได้มาเป็นคู่ปรับกับชิกิมันก็น่าจะเป็นตัวยืนยันได้แล้วว่าเจ้าหมอนี่จะต้องมีฝีมือที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับปัจจุบันชะตากรรมของเคียวยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่แน่ชัดครับเราจึงไม่รู้ว่าเขาจะเป็นตาร้ายดียังไงบ้างยังไงเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปในการ์ตูนเรื่องวันพีชเลยนะครับ กัปตันจอห์นหนึ่งในลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดร็อกที่ภาพลักษณ์ของเขาก็จะดูเป็นคนที่ขี้เมาแบบสุดๆเนื่องจากที่ในทุกการปรากฏตัวของเขาจะมีขวดเหล้าอยู่ในมือทุกครั้งซึ่งเขาก็จะดูเป็นคนที่เฮฮาไม่ค่อยสนโลกสักเท่าไหร่รูปร่างของเขาก็จะเป็นชายผอมสูงผิวขาวผมยาวสีเงินและไว้หน้าม้าสวมเสื้อโค้ทกัปตันแล้วก็จะมีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการครับว่ากัปตันจอห์นเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลจิกิจิกิหรือผลสนามแม่เหล็กแบบเดียวกับกัปตันคิดเลยครับที่มันก็จะเฉลยปมให้กับแฟนๆวันพีชว่าทำไมเจ้าหมอนี่ถึงมีชื่อเสียงในความสามารถที่จะรวบรวมสมบัติหายากได้มากมายขนาดนี้หลังจากที่กลุ่มร็อกแตกกัปตันจอห์นก็ได้ไปก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดของตัวเองแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ศพของเขาถูกตัวของเก็กโคโมเรียหยิบไปใช้เปลี่ยนให้เป็นลูกสมุนซอมบี้ผู้ซื่อสัตย์ของตัวเองไปในท้ายที่สุดครับ กิลบาสตาเขาเป็นตัวละครพิเศษที่แอบโผล่มาแบบแวบๆในมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบหก ที่ตัวของอาจารย์โอดะเนี่ยออกมายืนยันผ่าน เอส บี เอส ในเล่มที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เองเลยครับ ว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยมันคือกิลบาสตาแน่ๆที่แต่เดิมแล้วกิลบาสตาคือหนึ่งในตัวละครหลักจากการ์ตูนสั้นที่อาจารย์โอดะเคยเขียนเอาไว้เมื่อนานมาแล้วอย่างวันเต็ดที่ดูเหมือนเจ้าหมอนี่จะเป็นต้นแบบของตัวละครอย่าง Sanji ซะด้วยลักษณะของกิลบาสตาครับเขาจะเป็นผู้ชายทรงขี้เล่นหน่อยๆใส่แว่นกันแดดแล้วก็จะมีความชำนาญในด้านการยิงปืนมากๆครับภายในวันพีชมังงะตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็จะมีการยืนยันออกมาอีกอย่างหนึ่งด้วยว่ากิลบาสตาจะเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษจากผลโฮโรโฮโรหรือผลว่างเปล่าผลปีศาจสายพารามิเซียแบบเดียวกับที่เพโรนาใช้นั่นแหละครับที่พลังของเจ้าผลนี้มันสามารถสร้างวิญญาณขึ้นมาได้นับไม่ถ้วนแล้วเมื่อวิญญาณเหล่านั้นวิ่งผ่านร่างกายของใครไปแล้วล่ะก็เขาคนนั้นก็จะตกอยู่ในอารมณ์ซึมเศร้าหมดกำลังใจจะมีชีวิตต่อไปแล้วก็สามารถเป็นระเบิดลมขนาดย่อมๆได้อีกด้วยในปัจจุบันกิลบาสตาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วครับร่างของเขาก็ถูกเก็กโคโมเรียจับไปดัดแปลงกลายเป็นซอมบี้ที่มีแขนถึงสี่ข้างแล้วก็ถือปืนด้วยนะเขาเคยปรากฏตัวออกมาในวันพีชมังงะตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบ เลยด้วยครับ ตอนที่ผมคิดว่าอยากจะทำคลิปนี้ออกมาเนี่ยผมแค่คิดว่าอยากจะรวบรวมข้อมูลของกลุ่มร็อกมารวมกันไว้แล้วก็เป็นข้อมูลที่แบบพอไปแตะๆมันพอให้เราได้รับรู้ว่ามีใครบ้างใครเป็นใครแล้วก็มีพลังอะไรกันบ้างสักหน่อยเท่านั้นเองครับแต่ในขั้นตอนการเขียนสคริปต์ผมมันมือไปหน่อยกลายเป็นว่าผมพูดถึงข้อมูลของกลุ่มโจรสลัดร็อกเพิ่มขึ้นมาเป็นสองเท่าเลยคลิปนี้มันก็เลยออกมายาวนิดนึงครับผมเกือบทำคลิปนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูไม่ทันกันเลยทีเดียวแต่ละตัวก็จะมีข้อมูลสั้นบ้างยาวบ้างก็อยากจะขอให้เพื่อนๆเข้าใจผมหน่อยนะครับใครที่รู้สึกว่าข้อมูลของโจรสลัดร็อกดีซีเบกในคลิปนี้มันยังเจาะลึกไม่พอไม่จุใจผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆรอกันอีกสักหน่อยครับเพราะว่าผมกำลังซุ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับร็อกดีซีเบกแบบเจาะลึกแบบเต็มๆรอให้เพื่อนๆได้ดูกันยังไงก็กดปุ่ม Subscribe ติดตามรอกันเอาไว้ได้เลยนะครับหรือถ้าใครที่ติดตามเอาไว้อยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ช่อง Shinobi Rising ของเราเนี่ยสามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับขอขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกท่านที่สมัครเป็น Membership เข้ามาให้เราในทุกๆเดือนเลยด้วยนะสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ